อุปกรณ์ไฟฟ้าพวกมอเตอร์เนี่ย จะกินไฟฟ้ามาก แล้วมันจะกินมากช่วงที่มันเริ่มสตาร์ททำงาน <coughs> อย่างปั๊มตัวนี้เนี่ยมันขนาดหนึ่งแรงม้าหรือเขียนตรงนี้ว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ทีนี้เรามาวัดกันจริงๆว่าจริงๆแล้วมันกินเท่าไหร่นะครับ นี่ clamp meter เพื่อวัดกระแสนะ เราดูกัน แปดกว่านะครับ แปดจุดสามสี่ ตะกี้ แล้วพอมันทำงานเสร็จเนี่ย มันอยู่ที่ สามจุดหนึ่งสอง กระแสที่มันกินตั้ง แปดจุดสามสี่ เนี่ยแต่พิดกันกำลังวัตต์เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย กว่าวัตต์เลยนะครับเนี่ย ตอนสตาร์ทเนี่ย ทีนี้ถ้าบ้านใครที่ใช้ปั๊มน้ำแบบอัตโนมัติ แล้วมันทำงานแบบจื๊กจื๊กจื๊กอะลองนึกภาพดูมันก็กิน หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ตลอดเลย เห็นไหมครับ แต่ถ้ามัน ทำงานแบบนิ่งเนี่ย มันก็กินปกติของมัน อย่างตัวนี้ก็ประมาณ หกร้อย กว่าวัตต์ ไม่ถึง เจ็ดร้อย วัตต์ด้วยซ้ำไป ในสภาวะทำงานปกติ ทีนี้เราจะทำยังไง มันมีวิธีอยู่นะครับ กระแสไฟที่มันกินเยอะๆตอนสตาร์ทเนี่ยเราเรียกว่า ไฟกระชากตอนสตาร์ทนะครับ <coughs> กระแสกระชาก ทีนี้มันมีอุปกรณ์อยู่ตัวหนึ่งตัวนี้เราเรียกว่า เป็นตัว soft start ตัว soft start ที่มันจะทำงานคือมันจะเหมือนวงจรหรี่ไฟอะครับ แต่จะมีช่วงเวลาของมัน เราสามารถ ปรับ เปอร์เซ็นต์ ของไฟที่จะจ่ายให้มอเตอร์ แล้วก็ช่วงเวลา ศูนย์ถึงสามสิบ วิ แล้วก็ ศูนย์ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นขนาด หนึ่งกิโลวัตต์ มอเตอร์ตัวนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ เพราะนั้น ตัวนี้พอดีผมก็เอามาติด heat sink เพื่อระบายความร้อน ก็มีคู่มือให้ด้วยนะ แต่เป็นภาษาจีนล้วน ไปเปิดดิกกันเอาเองนะครับ <laughs> ทีนี้มาดูกันว่าพอผมต่อผ่านตัวนี้เนี่ย มันจะกินไฟยังไง กับปั๊มน้ำตัวนี้ นี่ฝั่ง output ของมันนะครับ แล้วก็มาเสียบกับปั๊มน้ำนี่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า กระแสมันจะกินเท่าไหร่มองเห็นไหม เอานะ เหลือประมาณห้าแอมป์ หายไปตั้ง ห้าหกร้อยวัตต์นะ เท่ากับว่าผมประหยัดไฟถึงห้าร้อยวัตต์เลยในช่วงสตาร์ท เท่าที่ผมทดลองปรับเนี่ยครับ ผมตั้งวินาทีให้สูงสุดไปเลยถึงสามสิบวิ แล้วผมเริ่มเปอร์เซ็นต์ที่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไปเลย คือให้มันเริ่มทำงานช้าๆเนี่ย จะกินกระแสน้อยที่สุดครับ แต่ถ้าผมทำให้ทำงานแบบเร็วๆ แล้วก็เปอร์เซ็นต์สูงๆเนี่ย จะกินกระแสเยอะในช่วงสตาร์ท ตอนนี้ผมก็เลยเร่งไปที่ ช่วงเวลาหน่วงก็คือสามสิบวิ แล้วก็ เปอร์เซ็นต์คือเริ่มจากศูนย์ไปเลย ค่อยๆปุ๊บปุ๊บเหมือนค่อยๆค่อยๆจ่ายไฟเข้าไป แต่มันไม่ใช่จ่ายไฟนะมันเป็นเหมือนมันเป็นการปรับรูปคลื่นนะครับถ้าใครเข้าใจวงจรหรี่ไฟเนี่ย มันจะเป็นการปรับตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ย จากศูนย์เลยปุ๊บแล้วค่อยมาเต็มที่รูปคลื่นจะเป็นอย่างนี้ก็ <coughs> เป็นวิธีการ ประหยัดค่าไฟของอุปกรณ์ไฟฟ้าพวกมอเตอร์ครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นอุปกรณ์สมัยใหม่พวกแอร์พวกเนี้ย ที่เขาเขียนไว้อินเวอร์เตอร์มันจะมีตัว soft start อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับเป็นรุ่นใหม่แต่ปั๊มน้ำปั๊มน้ำรุ่นใหม่มันก็มีนะ แต่ของผมรุ่นเก่าละ ผมสั่งมาจากจีนสองตัว อีกตัวหนึ่งก็กะว่าจะไปติดที่ คอมเพรสเซอร์แอร์ ตอนนี้กระแส สองจุดเก้า สองจุดเก้าหก ครับเต็มที่ วิ่ง สองจุดเก้าสาม สองจุดเก้าหก ไอ้นี้มันขึ้นอยู่กับโหลดด้วยนะครับ โหลดมากช่วงสตาร์ทมันก็ใช้กระแสเยอะ ช่วงสตาร์ทเมื่อกี้ ห้าจุดสี่ ห้าจุดสี่ แอมป์คูณด้วย สองร้อยยี่สิบ มันก็จะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าไม่ถึง หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ครับช่วงสตาร์ท อันนี้ก็เป็น อุปกรณ์เสริมใครที่ใช้โอ้ไม่ร้อนเลย ใครที่ใช้อุปกรณ์มอเตอร์และต้องการจะประหยัดไฟช่วงสตาร์ทก็ สามารถหาใส่เพิ่มเติมได้นะครับวันนี้ก็คลิปนี้แนะนำ เท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ